ดีครับทุกอย่างเป็นไปในทางที่ดีแล้วก็เกินคาดสำหรับเราสองคนมากๆนะฮะคือตอนแรกเราก็แค่อยากจะแสดงความชัดเจนแหละแล้วก็อยากจะให้รู้สึกว่า ชีวิตเราสองคนมันง่ายขึ้นแบบทำใช้ชีวิตให้ง่ายขึ้นโดยการที่ เปิดตัวหรืออะไรเงี้ยครับแต่พอเปิดออกมาแล้วมันเป็นในทางบวกก็เราก็ดีใจครับที่อย่างน้อยก็คือมีคนที่คอย support เราตั้งแต่เริ่มต้นตั้งแต่เราสมัยเราเล่นละครด้วยกันหรือว่าเราไปออกรายการต่างๆอะไรเงี้ยทุกวันนี้เขายัง support เราแล้ววันนี้เรามาเปิดตัวแล้วเขาก็ยังชื่นชมเลยชื่นชอบเราอยู่ยิ่งมากไปกว่าเดิมอะไรเงี้ยเราก็ดีครับดีครับดีมากๆเลยจริงๆต้องบอกว่าถ้าคนภายนอกมองอาจจะดูแตกต่างเลยแหละแบบต่างอ่ะแต่เราเราเป็นพวกที่ปรับตัวเก่งครับผมเป็นคนที่สามารถอยู่กับใครแล้วก็เป็นอย่างนั้นได้อย่างเงี้ยไม่มีอะไรต้องปรับกันเยอะครับส่วนใหญ่เราจะ เอ่ออย่างผมเองเราจะ อยู่ตรงกลางครับเราเราจะปรับมากกว่าปรับหาเขามากกว่า อะไรอย่างเงี้ยครับเข้าใจเขาอะไรอย่างเงี้ยครับโอ้แน่นอนอยู่แล้วครับแน่นอนแล้วซึ่งสำหรับเราก็ยังใหม่หมายถึงว่าการวางตัวหรืออะไรเงี้ยก็ทั้งใหม่ทั้งเราสองคนอะไรเงี้ย ก็ก็ใช้ชีวิตปกติครับทำตัวเหมือนที่เราเคยทำแหละฮะเราไม่เคยทำอะไรให้มันหวือหวาอยู่แล้วเราใช้ชีวิตแบบเรียบง่ายกันอยู่แล้วผมว่าไม่น่ามีปัญหาอะไรเราก็ ให้คน เห็นเราตั้งแต่ต้นยังไงทุกวันนี้เราก็ยังเป็นอย่างนั้นอะไรเงี้ยครับเอาจริงนะพี่ไม่ได้ไม่ได้เตรียมตัวอะไรเลยเราแค่รู้สึกว่าเราอยากแบบอยากเปิดอะเราอยากชัดเจนเฉยๆเอาจริงๆตอนนั้นคิดแค่ว่า อย่างมากก็คงมีเพื่อนมาแซวอะเพื่อนในวงการหรือว่าเพื่อนเพื่อนปกติแล้วก็คนใน ไอ จี แฟนคลับอะคนที่เขาจิ้นจิ้นเราเขาคงมาแบบแซวเราอวยพรให้เราอย่างเงี้ยแต่ไปมามันกลายเป็นแบบโอ้โหทุกคนรู้อะไรเงี้ยครับก็ ก็เขินเหมือนกันแล้วก็เอาจริงๆตอนที่โพสต์ก็แบบยังตื่นเต้นอยู่เลยอะไรเงี้ยยังแบบช็อกช็อกเลยว่าแบบเฮ้ยไม่คิดว่าแบบคนจะเชียร์หรือว่า support อะไรแบบคู่เราขนาดนี้ก็ดีใจมากๆที่ทุกอย่างมันเป็นในทางบวกหรืออะไรเงี้ยครับก็ก็ดีครับดีมากๆเลยครับใช่เราก็ไปไหนไปไหนด้วยกันแบบเขาเรียกว่าอะไรอะเปิดเผยแล้วก็ใช้ชีวิตกันง่ายขึ้นอะไรเงี้ยครับเพราะว่าต่างคนต่างทำงานเราก็ไม่อยากใช้ชีวิตกันยากอยู่แล้วแค่แค่ทำงานก็เหนื่อยมากพอแล้วอะไรเงี้ยครับคือมันไม่เชิงหลบซ่อนคือเหมือนกับว่ามันอยู่ในช่วงที่เราจีบกันมากกว่าเป็นช่วงเดทอะไรเงี้ยแล้วคือการเดทมันก็ต้องออกไปข้างนอกไงมันต้องแบบไปเรียนรู้กันข้างนอกตามที่ต่างๆอะไรเงี้ย ก็บางทีมันก็อาจจะมีคนเห็นบ้างแล้วแล้วเรายังยังเหมือนกับว่าเรายังไม่ได้ตกลงปรงใจกันมากกว่าก็เลยก็เลยก็เลยพูดแบบว่าเออเราเป็นเพื่อนกันเป็นเพื่อนสนิทกันซึ่งเราตอนนั้นเราเป็นเพื่อนสนิทกันจริงๆเพื่อนสนิทไปไหนมาไหนด้วยกันได้อยู่แล้วมันไม่ไม่แปลกอะไรเงี้ยคือตอนนั้นเราจีบกันคุยกันอะไรเงี้ยแต่พอช่วงปลายปีเราก็เริ่มแบบทุกอย่างมันมันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆครับความสัมพันธ์ความรู้สึกมันเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆจนแบบถึงจุดหนึ่งเราก็รู้สึกว่า มันมันเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันมันเหมือนกับว่ามันทุกอย่างมันเต็ม <laughs> มันมันล้นความรู้สึกมันล้นไปหมดอะไรเงี้ยแล้วบวกหลายๆเหตุผลอะไรเงี้ยครับ ก็เลยก็เลยตัดสินใจเปิดอะไรเงี้ยครับ happy ครับ happy มีความสุขมากๆเลยครับ <laughs> in love in love ถ้ามีเวลาว่างเราสองคนก็จะ ไปไหนมาไหนด้วยกันไปกินข้าวไปเดินเล่นเดินห้างอะไรอย่างนี้อยู่แล้วเป็นปกติแล้วคือ daily ของเราคือชอบไปห้างกัน <laughs> ไม่มีอะไรทำเดินห้างอะไรเงี้ยชอบไปช้อปปิ้งบ้างเดินดูของบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับถ้ามีเวลาเพราะส่วนใหญ่เราอย่างตัวลิศเองก็ถ่ายละครทั้งสองเรื่องสามเรื่องเราเองก็มีสองเรื่องอะไรเงี้ยเวลาก็อาจจะไม่ค่อยมีเท่าไหร่เงี้ยพอมีเวลาว่างเราก็อยากจะแบบใช้เวลาด้วยกันอะไรเงี้ยครับ
รู้ไหมว่าคลิปคู่เราดังกระฉูดทั่ว ไอ จี TikTok
TikTok เหรอ <laughs> เอาจริงคือตอนนั้นแบบ มันมันเหมือนกับว่าเอ่อเขาชวนเราชวนคือเราไม่อยากเล่นเลยเราเล่นไม่เป็นเราไม่เราพยายามแล้วมันเล่นไม่เป็นจริงๆ TikTok อ่ะมันยากไม่ใช่ทางเราเขาก็ชวนเล่นอะไรเงี้ยแล้วไปฟิตเนสด้วยกันก็เลยเต้นเต้นเล่นๆกันแล้วก็แบบอ้าวเออแบบคนดูเยอะมากอะไรก็ดีใจครับผมแล้วก็ฝากฝากติดตาม TikTok ของริชชี่ด้วยอะไรเงี้ยครับใช่ใช่เขาชวนเรามาเล่นอะไรเงี้ยเราเราตอนแรกเราไม่ได้อยากเล่นเลยอะไรเงี้ยแต่เขาชวนเล่นเราก็เล่นก็ได้อะไรเงี้ยโหเราทำได้อยู่แล้ว <laughs> ก็ต้องมีเขาเล่นด้วยถ้าถ้าไม่มีเขาผมก็ไม่รู้จะเล่นอะไรอ่ะเออ
เพิ่มความหวานคู่เรา
ใช่ใช่เหมือนเราถ้าเราเล่นเองเราก็ไม่รู้จะทำคอนเทนต์อะไรถ้าเขาเล่นอย่างเงี้ยเขาก็จะแบบเล่นอันนี้ไหมอันนี้ไหมเขาแบบน่ารักดีอะไรเราก็เออก็ได้เราก็ลองเล่นดูอะไรเงี้ยตลกดีโหเราสองคนครับ simple ครับเรียบง่ายมากเราสองคนคือ แค่อยากทำงานครับทำงานไปด้วยกัน มีความสุขไปด้วยกันใช้ชีวิตไปด้วยกันแล้วก็ประสบความสำเร็จไปด้วยกันแค่นี้เลยครับง่ายมากๆก็อย่างที่บอกครับจับมือกันทำงานเดินไปในทางที่เราอยากฝันกันนะเรามีเป้าหมายอะไรเขามีเป้าหมายชีวิตอะไร เราก็จะอยู่ตรงนั้นแล้วช่วยกันไปให้ถึงตรงนั้นส่วนเรามีเป้าหมายอะไรเขาก็จะอยู่ข้างเราพาไปถึงเป้าหมายของเราเหมือนกันซึ่งสุดท้ายแล้วผมว่ามันก็มันมันมันก็มาบรรจบกันแหละ อีปลายทางอ่ะผมเชื่ออย่างนั้น
เคยคุยเรื่องนี้กันไหม
ยังไม่ถึงกับเคยคุยกันครับแต่ก็มีคุยคุย plan ๆแต่ไม่ได้แบบจริงจังอะไรมากไม่ได้แบบโอ้โหต้องอย่างนี้อย่างนี้นะแค่แบบเฮ้ยมีแบบนี้ดีไหมในอนาคต สามปีเราจะมีรายการดีสี่ปีมีอะไรกันดีห้าปีเรามีแบบนี้ไหม วงการชีวิตในวงการเราจะประมาณไหนดี retire ตัวเองเมื่อไหร่อะไรประมาณนี้ก็จะมีคุยประมาณนี้ แต่ไม่ได้แบบลึกซึ้งมากอะไรเงี้ยครับใช่มันมันเหมือนกับว่าเราแค่ planning กันมากกว่าเราสองคนเป็นพวกชอบวางแผนชีวิตกันอยู่แล้วอะไรก็แค่ plan กันว่าเอ๊ะทำงานต่อไปเรื่อยเราจะ ตั้งเป้าหมายอะไรต่อดีอะไรเงี้ยเฉยๆครับก็มีมาเรื่อยๆนะครับผมก็ดีครับดีดียังยังได้อีกนะครับผมยังได้อีกเรื่อยๆนะฮะพร้อมทำงานมากๆเลยครับช่วงนี้ทั้งเราสองคนละครตอนนี้ครับตอนนี้ยังครับต่างคนต่างเหมือนกับว่าด้วยความที่คิวแหละผมว่าคิวอาจจะแน่นทั้งคู่แล้วตอนนี้ก็ยังไม่ได้มีใครติดต่อมาอะไรเงี้ยครับผมแต่ผมว่าในอนาคตก็คงมีโปรเจกต์คู่ด้วยกันเรื่อยๆแหละรอติดตามรอติดตามเดี๋ยวเร็วๆนี้แหละครับเป็นเป็นคนเรียบร้อยครับเป็นคนเรียบร้อยอยู่กับผมเขาก็พูดปกตินะครับเขาสบายใจแหละผมว่าถ้าเขาสบายใจที่จะพูดกับใครอะไรเงี้ยเขาก็พูดอะไรเงี้ยครับเขินแล้วเห็นออกล่าสุดเห็นมันไม่พูดอะไรเลยยิ้มอย่างเดียวอะไรเงี้ยมันเป็นผมว่ามันเป็นสไตล์เขามันเป็นตัวตนเขามากกว่าก็น่ารักดีอะไรเงี้ยครับคือผมเป็นคนพูดเยอะอยู่แล้วไงผมพูดจนสนิทกับเขาอ่ะเออตอนแรกเขาก็ไม่ได้พูดกับผมตอนแรกเริ่มเลยอะไรเงี้ยตอนที่รู้จักกันใหม่ๆเงี้ยก็เราพูดพูดด้วยกันจนมัน มันเหมือนกับว่าเรารู้มากกว่าว่าเราคุยกับเขาเราต้องคุยประมาณไหนเราต้องคุย topic อะไรอะไรแบบนี้มากกว่าครับมันก็เลยแบบ มันก็เลยทำให้เราแบบสนิทกันเร็วขึ้นแล้วก็เชื่อใจกันแล้วก็แบบเขาก็ comfort หมายถึงว่าเขาก็คงมองว่าเราเป็นที่ comfort สำหรับเขาเขาเลยกล้าพูดอะไรอย่างเงี้ยครับผมเคยเจอคุณแม่คุณพ่อเขาอยู่แล้วนานมาแล้วครับแต่ว่าช่วงนี้ก็ยังไม่ได้มีโอกาสได้ไปเพราะว่าต่างยังไม่มีเวลาว่างเดี๋ยวว่าถ้าถ้ามีเวลาว่างอะไรเงี้ยก็คงน่าจะแบบก็คงไปอะไรอย่างเงี้ยครับ